หนูตัวเล็ก แต่โลกนี้ใหญ่ หนูก็ต้องหวงสิคะ คนชอบพูดว่าทำไมหมาตัวเล็กขี้หวงจัง หนูได้ยินบ่อยมาก แต่อยากให้เข้าใจนะคะว่า หนูตัวเล็กแค่ไซส์แต่ใจหนูใหญ่ยิ่งกว่าดาวเสาร์ เวลาหนูหวงของ หวงคน หวงที่นอน ไม่ใช่เพราะหนูนิสัยไม่ดี แต่เพราะหนูรู้ว่าสิ่งนี้คือของหนู และหนูต้องปกป้องมัน ลองคิดดูนะคะ ในโลกของหมาทุกอย่างมันใหญ่มาก เตียงใหญ่ คนตัวใหญ่ หมาตัวใหญ่ ทุกอย่างใหญ่กว่าหนูหมด ดังนั้นสิ่งเดียวที่หนูควบคุมได้ก็คือ พื้นที่ของหนูและคนของหนู หนูไม่ได้ขี้หวงเพราะอยากเป็นจอมเผด็จการ แต่เพราะหนูรักค่ะ หนูแค่ไม่อยากให้หมาตัวอื่นมานั่งที่แม่ฉัน หรือแทะของเล่นหนู หรือเห่าใส่ถ้วยข้าวหนู และที่สำคัญ หนูไม่ได้หวงเพราะความกลัว แต่หวงเพราะมั่นใจว่าสิ่งนี้มีค่า และหนูต้องปกป้องมันเอง ตัวเล็กขี้หวงนิดๆ เพราะรักล้วนๆนะคะ รักนะคะ จากใจ Chrissy Chi Club